สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไป เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูรำเอิญ Official ตอนนี้อ่าด้านหลังเวทีกำลังคึกคืนครับพี่น้องครับตอนนี้อยู่ที่อ่าชลบุรี เขาเอิ้นอหย่างก่อนเนาะอมตะบ่อมตะชลบุรีบ่
ใช่
วันนี้เป็นงานวันเกิดของน้องจินวริศราก็เลยเพราะว่าเขาบ่มีเวลา เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็เป็นการเริ่มเริ่มงานแล้วเริ่มหยังแล้วเขาก็ต้องฟ้าวในจักหน่อย เสียงเสียงอันนี้ น้องต้นมีไฟแช็กไหม
ไม่มี บ้าเหรอ
ต้องมีไฟแช็กไหม
บ่ได้เตรียมหยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ใส่ล่ะ
ฟัง
นั่งนั่งใส่
รถพร้อมยังรถมาถือเค้กให้หน่อย
เจ้านั่นล่ะถือข่อยถือกล้องให้เรานี่
บีมบีมช่วยบีมถือเค้กบีม
ฮ้อนให้
หน้ายังถือความร้อนบ่ได้ เออ
นั่งอยู่ไหนล่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องต้นกิติพงศ์มามามาถ่ายคลิปให้แม่นักตองอูเดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปนู่น
นั่งอยู่ไหน
เดี๋ยวบีมรออยู่นี่ ไปน้องต้นเดินไปนู่นเลย
เอาพี่น้องสิย่างมาถ่าย ให้เจ๊ตองอูนะครับ ใช่ล่ะ
ไปพี่น้องไปเลยค่ะ มา Happy birthday to you
โอ้ยทั้งนี้
Happy birthday to you
พยายามให้มันทันกัน
Birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
อันนี้ก็เป็นงาน
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
วันเกิดน้องจินนะครับ
อ่ะขอขอให้น้องสาวอยู่ดีมีแฮงมีความสุขร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรง ดังดังเฮงเฮงรวยรวยให้มี เอฟ ซี อ่าแล้วกันที่น่ารัก คอยสนับสนุนอ่าคอยเป็นแรงเชียร์แรงใจมอบให้อันนี้อ่าเค้กงานวันเกิดแล้วก็ช่อดอกไม้ของขวัญที่มีไฟกระพริบระยิบระยับอ่าจากพี่จอมค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่นางตองอูด้วยนะคะที่เป็นธุระให้
จ้า อธิษฐานอธิษฐานสาธุ เอาให้ดับนะลูก เอาให้ดับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ดับหรือยังยังไม่ดับเลยลูก ยังยังค่ะยังยัง
ยัง
ยังลูกเอาให้ดับ
แกล้งน้องไหมเนี่ย
ไม่เก่ง
ดับแล้ว
ไม่ได้เก่งเด้อ
รับแล้ว
you Happy birthday to you จะให้ขอเชิญคุณ
ค่ะ
Happy Birthday น้องจินนะครับ
แม่สุภาพมาอวยพรงานวันเกิดให้น้องเนี่ยโอ้ยแบบนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคำอวยพรนะค
แม่ก็ขอให้
มีความ
สุขมากๆเด้
ะ
Happy birthday to you
อมีความสุข มากๆวันนี้วันเกิดน้องจินนะครับผม
Happy birthday to you อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของเค้กด้วยขอขอบคุณพี่จอมนะคะ
อันนี้ท่านว่าเอากับคอนี้ค่ะเด้อ
ค่ะตั้งแต่กาขอบคุณพี่จอม
อันนี้แนวนี้
ทะเลไม่ไปอีกอ่ะไปทาก็บ่ไป
นะคะขอบคุณพี่จอมจากญี่ปุ่นนะคะ พี่สาวที่น่ารักนะคะ
เออบ่ไปละถ้าไปละสามมือไปหาบ่ไป
เสื้อไผ่น้องตลอดเลยคอย support น้อง
ขอขอโทษต่อค่ะอันเค้กยังไม่ทันได้ดับอยู่ค่ะเป่าไม้ค่ะ
เอ๊ะ
ข่อยไม่ได้รักได้ข่อยบอกเงินบอก
โอเคเอาพี่ตองต้องไปจัดชุดก่อน ขอบคุณครับ ได้สี่นาทีกว่า
ใช่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องจีนด้วย
ขอบคุณพี่สาวขอบคุณพี่สาวที่น่ารักอ่าเวลา
ขอบคุณแม่นางตองอูน้ำนะคะ
เวลาไปใส่มาใส่กะคอยดูแลน้องสนับสนุนน้องส่งอันนั้นอันนี้มาให้น้องกินแล้วก็
แมนเพื่อไผ่น้องนั่นนี่
อ่ามื้อนี้เซิร์ฟเซิร์ฟให้งานวันเกิดก็ให้เจ้าของเค้กให้อยู่ดีมีแฮงขอให้ร่ำร่ำรวยๆคิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาทำธุรกิจก็ขอให้อ่า ค้าขายร่ำรวยหรือว่าทำกิจการให้ให้เฮง
แมนให้เฮงเฮงปังปัง
ปังๆ
ขอให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตนะคะ
สำหรับเค้กงานแมน อ่า
จังใดก็ขอบคุณพี่จอมน้ำนะคะ พี่สาวคอย support น้องตลอด โมเมนต์วันเกิดกะ support เมื่อนี้กะเซอร์ไพรส์นะคะ ขอบคุณหลาย ๆ จ้า
ให้อยู่ดีมี
ค่ะ
อันไปหาช่อดอกไม้อ้อมโอ้จะมาเข้าในเมืองชน
บอกป้าดเป็นธุระตัวเนี่ย
เลย เลย เลยบอกว่าไม่ไม่ไม่เป็นไรก็คือเราอันนี้อยู่แล้วก็คือแบบ สิไปหาอยู่แล้วแต่ว่าเอื้อยก็เลยคุยกับเอื้อยก็เลยได้เออเอื้อยก็เลยอันนี้ซอยแม่น้องตองอู
แล้วก็เลยฝาก
อ่าเป็นธุระให้ในเด้อไม่เป็นไรครับพี่น้องยินดีรับตอนอ่ายินดีเสมอ
จ้า ค่ะ
อยากอยากให้ทำอะไรเออแต่ละคนแต่ละคนเราอันนี้ให้ได้ อ่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่นางตองอูด้วย
น้องกับฟ้าวแต่งหน้าเนาะแต่งหน้าเพราะว่าเขากับ
แม่นจ้ะจักหน่อยก็สิแต่งแล้ว
ทำงานทำงานอ่ากับเวลาเพราะว่าช่วงนี้ก็ เราไม่ใช่งานเจ้าภาพ
แม่นค่ะเฮาต้องเล่นตะเวน
เราก็ต้องฟ้าวฟ้าว แม่เล่นตะเวน
เล่นตะเวนแล้วก็เลิกไวค่ะพี่น้องเนาะ
อ่ะ เอาอวยพรขึ้นไปให้เพื่อนละเนาะ
เอ้า
ให้
จังใดกะขอบคุณพี่จอมนะคะ จากญี่ปุ่นพี่สาวที่น่ารักนะคะกะ ขอบคุณเค้กแล้วก็ขอบคุณช่อดอกไม้น้ำนะคะเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอให้พี่จอมนะคะกำลังทำธุรกิจอยู่ตอนนี้ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆขอให้รวยๆค่ะ อ่าเปิดร้านอยู่เมืองไทยได้ยินข่าวว่ามีร้านอันเป็นโกดังไหมขนมญี่ปุ่นไหม
อ๋อ
ก็ขอให้พี่สาวขายดิบขายดีนะคะ มันหมานเฮงๆปังๆตลอดไปค่ะ
ให้เจริญรุ่งเรืองเงินไหลกองทองไหลมา
แมนจ้า
อืม
ขอบคุณมากๆนะคะ
ตลอดปีและตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ไป มาเด้อกินเค้ก
ครับพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่อู
ดีครับ
กินข้าวไป
กินแล้วครับ
เป็นยังไง เหนื่อยไหมขับรถ
ขับรถเหนื่อยๆเข้านอนตากแดด
อ๋อได้ยินข่าวว่าขับรถมาเองแล้วเหนื่อยหรือเปล่ากินข้าวกินอะไรหรือยัง
ไม่เฮ็ดไม่เฮ็ดธุระนำก็ได้เอารถมา ไม่เฮ็ดธุระอยู่อั่นกรุงเทพนำ ก็เลยได้เอารถมาเอง ถ้าอยู่แบบมีหมู่ขับซอยอยู่ มานำกันครับหมู่
อ่ะโอเคแต่งหน้าแต่งหน้ากับเพราะว่าได้ยินได้ยินว่ามื้อนี้เขาจะเอาตะเวนเนาะ
แม่น
เริ่มแต่หัวค่ำ
มื้อเท่าเล่นอยู่ไส
อ่ะยังรอสถานที่อยู่ค่ะตอนนี้รอสถานที่อยู่
สิได้ไปถ่ายอยู่ไสน้อมื้ออื่น
ป้าด คุณแม่สุภาพสวัสดีค่ะ คุณแม่มาสวยมา
จุดธูปอยู่ยังไม่เสร็จ
จ้า อืม
จุดธูปบอกพ่อ
จ้า สวัสดีพระเอกวศิวด
เย้สวัสดีคร
ล พระเอกัเสียงหวานเสียงหล่อแม่งมันนั่งยายอย่าพี่น้อง
บ
อีหยังเนี่ย
บอดี้ไฟก่อน
บอดี้
บ่มีเวลาไปกดใหม่
<laughs>
เฮ็ดอันเก่าแล้วเขาสิว่าพวกเก่าอีก
พวงเก่าแต่ซื้อใหม่ก็โอเคดอก <laughs>
กินข้าวกินน้ำไปถูกออก
กินแล้วกินแล้ว
ก็หอดแต่สัว
อ้าวอ้าว
เอาเนาะ
จ้ามื้อโอ้ย คิดคิดว่าจังได๋กับมื้อนี้เอ้าคิดว่าฝนสิลังตกอยู่คราวหนึ่งดีอยู่เออบ่นั่น แต่ว่าก็อธิษฐานแล้วเนาะ
แต่ว่าข่อยส่ง จี พี เอส ไปบอกกันแขกรับเชิญเหรอดิ
บ่ว่า
ส่งไปทางอื่น
เออ
ส่งให้นั่ง
บอกบอกว่าไปทางตกทางบ้านเฮาพุ่นเนาะทางเพิ่นสิเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำไถไร่ไถนาพุ่นเนาะ
ตำแหน่งไปแล้วแต่ว่านั่งกับสิลงไป
อืม เอา ให้เพิ่นเฮ็ดธุระพี่น้อง ได้แต่งนุ่งแต่งหน้า แล้วก็พระเอกตาตาแล้วก็น้องน้องปาย พระเอกเข้ม
ก็เก็บขายครับ
ฮัลโหล ไอ้เข้มเป็นจังไดจะสำบายดี
สวัสดี
บ่ได้หวัดดีค่ะ
สวัสดีช่องน้องตอง
ปาดบ่ได้มาหาอ้ายจักเที่ย
คือบอกมาหา
นางกับไผเนี่ย
ก็มีต้นมีวรชัยโอ้แม่มีเอกวรชัย
อ๋อ เต้นเดียวเนี่ยนะ
แม่นเพราะว่า
ปาด
บริการเต็นท์ใหญ่ให้น้องเพิ่นอยู่นำที่ใดเลขทะเบียนรถที่ไปซื้อใหม่ถ้า
พระเอกวรชัยคือบ่เห็นหน้าจักเที่ย
เลขออก
บรรยากาศตอนนี้พี่น้อง บางคนก็กินข้าวบางคนก็แต่งหน้า เพราะว่าเราก็รีบเร่งอ่ากับเวลาพร้อมที่จะอ่าสแตนบายในหน้าที่ ในงานที่จะเริ่ม อีกไม่ช้านี้นะคะ โอ้ยเจ็บท้อง เป็นจังใดพ่อพญากันชัย
ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งเป็นพอประมาณบ่
ทุ่มหนึ่งตรง
เออโยนโยนใครได้หมองนี่เลยแม่นบ่
ได้แล้วได้แล้วจ้า แตกไปน่ะ
อ้าวบ่ยากเอาเลยจ้าผู้ใดขึ้นโค้งยาก
มาเด้อพี่น้องมือแรง
มื้อแลงพบพ้อกันเนาะ อยู่วัดศรี วัดศรีอมตะนครชลบุรี แม่ลุงนภาแล้วกำลังขึ้นโค้ง ทาแป้งแบบฉ่ำๆสวยๆปังๆโปรเย โอ้นางเลี้ยงกันเลยเนาะสามสาวแม่ติม แล้วก็นั่น นางเอกแก้ม แม่ลุงนภา
อ่าพี่ตองอู
จาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดคนรวมกันสิคะหนึ่งพันปี
<laughs> ค่ะ แม่โดม แม่โดแม่โดมว่ารวมกันสิคะได้แปดพันปีมาซะ
ผู้เอ๋ บ้านพักคนชราบ่คะ เอามาท่านหอดเวลาค่ะ ขอได้ยินแต่ว่าชราชรากันดอกเลยเลี้ยวไปมันแม่นเบิด
เอาโอเคค่ะพี่น้องก็ขอให้เจ้าของเค้กเนาะขอบคุณพี่จอมจากญี่ปุ่นนะคะขอให้ อ่าพี่จอมลำลำรวยรวยธุรกิจลำรวย ทำสิ่งไหนประการไหนก็ขอให้รุ่งเรืองกิจการรุ่งเรืองเงินไหลกองทองไหลมาให้สมมุ่งมา่ปรารถนาขอขอบบุญขอบคุณที่เซอร์ไพรส์งานวันเกิดของน้องจิน ขอขอบบุญขอบคุณความหักความแพงจาก เอฟ ซี แฟนคลับสุหมองสุบอนพ้อกันใหม่สำหรับ คลิปนี้แม่นางตองอูขอตัวแต่งหน้าแต่งตา เริ่มกับงานก่อนตอนนี้ก็คือ ทุกๆคนก็เริ่มแต่งหน้าแต่งหยังแล้ว นางตองอูก็ขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอให้อ่าเจ้าของงานวันเกิดวันนี้น้องจีนวลิศลามีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังดังดังพ้อกันใหม่จ้ะสวัสดีค่ะ